สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะคะก็คือมื้อนี้มีการประชุมมติครม.นะคะก็คือวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองก็คือมื้อนี้จะมีการประชุมครม.ซึ่งหนึ่งในหันก็คือเป็นโครงการช่วยเหลือเงินชาวไร่อ้อยนะคะก็คือกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองชงครม.เยียวยา หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ กะซึ่งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรี การว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกะ มีโครงการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยในวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะเพื่อเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีในมื้อนี้นะคะก็คือวันที่เก้านี้ล่ะ มีมติครม.ออกมาว่าจะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยจังไหนแน่นะคะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อประชุมจังใดก็รอลุ้นนะคะถ้าเกิดว่ามีข่าวดีแบบใดเป็นจังใดเดี๋ยวจะฝ่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยนะคะก็สามารถแบ่งได้นะคะก็คือแบ่งเงินจาก หนึ่งหมื่น ล้านบาทนี่เพิ่นสิแบ่งเป็น สองวงนะคะก็คือสองวงเงินนั่นเองก็ได้แก่วงเงินที่หนึ่งนี่ก็คือ หกพัน ห้าร้อย ล้านบาทนี่เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ส่งอ้อยเข้าโรงงานทุกรายนะคะที่ ได้ได้จดทะเบียนถูกต้องตามพระราชบัญญัติอ้อยและก็น้ำตาลทรายพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ดนะคะในอัตรา ตันละบ่เกินแปดสิบห้าบาทรายละบ่เกิน ห้าพัน ตันนะคะสำหรับวงเงินที่สองก็คือ สามพันห้าร้อย ล้านบาท เป็นการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเฉพาะเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะคะเข้าโรงงานทุกตันอ้อยในอัตรา ตันละบ่เกินเก้าสิบสองบาท เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกะได้จัดทำระบบการตรวจสอบ สิทธิ์อ้อยนะคะผ่าน ไลน์ Official ในสื่อ ตรวจสิทธิ์อ้อยนะคะเพื่อให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ตรวจสอบปริมาณอ้อยที่เจ้าของได้รับสิทธิ์ตามโครงการเงินซอยเหลือนี้นะคะจังไหนก็รอฟังมติครม.กันให้ดีนะคะสำหรับโครงการ ซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะจังใดก็รอลุ้นกันนะคะเดี๋ยวมีข่าวความคืบหน้าจังใดสิฟ้าวมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ทราบกันนะคะ จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามารับชมและก็รับฟังข่าวสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ